สวัสดีท่านพี่น้องชาวราชบุรี แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วประเทศ แล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะครับ ผมได้รับเกียรติให้พูดเป็นคนแรก ก็จะถือโอกาสนี้ปูพื้นทางปูทางให้กับพวกเราสักนิดหนึ่ง เพื่อจะได้เข้าอกเข้าใจเพิ่มเติมสิ่งที่เราจะพูดคุยด้วยจนถึง2 ทุ่ม โดยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับนิสิตนักศึกษาภาคประชาชนบางท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกับเวทีของเราในวันนี้ ก่อนอื่นเราต้องถามตัวเองซะก่อนว่าที่เรามาชุมนุมกันตรงนี้ และท่านพี่น้องชาวไทยทั้งหลายที่นั่งอยู่หน้าจอทีวีของ Blue Sky ของ TVD ของ T-News ก็ดีนั้นเนี่ย เรามาที่นี่เพื่อมาทำอะไรกันนะครับ ก่อนอื่นก็คือเพื่อจะมาผ่าความจริง เพื่อจะมารู้ว่าอะไร เป็นข้อเท็จจริง ที่ได้เกิดขึ้นในสังคมการเมืองของไทยในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่เรามีรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของคุณยิ่งลักษณ์และพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะอะไรได้เกิดขึ้นข้อเท็จจริงมันคืออะไร อันนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคน 65 ล้านคนทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศจะต้องรู้ความจริงนะครับ และทำไมเราจะต้องรู้ความจริง เหตุที่เราจะต้องรู้ความจริงก็เพราะว่าณวันนี้มันมีพยันตรายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ใช่พยันตรายที่มาจากฝรั่งมังค่านะครับสมัยลัทธิล่าอาณานิคม ที่เขาได้ยกอะไรฮะกองทัพเอาเรือปืนเข้ามาแล้วก็มาเอาดินแดนสยาม ช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 ของเราไป หลังจากนั้นมามันก็มีพยันตรายจากลัทธิคอมมิวนิสต์ลัทธิ ขวาจัดของแฟชิสต์ลัทธิสังคมนิยมเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าพยันตรายที่มาจากข้างนอกประเทศไทยจะเป็น ในรูปแบบของการล่าอาณานิคมเมืองขึ้น ของการล่าอาณานิคมเมืองขึ้นหรือว่าการแพร่ขยายอุดมการณ์ทางการเมืองที่จะขจัดศาสนาและก็ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทย แต่ว่าในช่วงประมาณ10 ปีที่ผ่านมาที่เราได้เริ่มเผชิญกับระบอบทักษิณนั้นพยันตรายของสังคมไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเองครับ เรามีคนที่ทำตัวเป็นศัตรู ต่อสิ่งที่ดีงามของสังคมไทยต่อความเป็นเอกราชต่อความเป็นไทยที่เราได้รักษากันมาได้ตั้งแต่มีประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยตามประวัติศาสตร์ที่เราสามารถจะค้นคว้าแล้วก็โยงกลับไปได้พยันตราย ที่มันเกิดขึ้นภายใต้ระบอบทักษิณณวันนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับผมขอแจ้ง ประเด็นที่หนึ่ง พยันตรายอันนี้ก็คือการทำลายล้างซึ่งอุดมการณ์ของประเทศไทยของชนชาวไทยอุดมการณ์ว่าด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ท่านพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างล่างถือธงชาติใช่ไหมครับ ชูขึ้นนิดนะฮะ มีคนในประเทศไทยในวันนี้ภายใต้ระบอบทักษิณนะครับพวกเสื้อแดงทั้งหลาย ต้องการที่จะทำลายล้างธงไตรรงค์อันนี้ต้องการที่จะทำลายอุดมการณ์ของชาติว่าด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เขาทำลายชาติอย่างไรครับ เขาทำลายชาติโดยการไปดึงเอา วิธีการทำมาหากินที่เรียกว่า ระบบทุนนิยมสามานว่าด้วยการอะไรครับผูกขาด แล้วก็เราจำได้ว่าเราเรียนในหนังสือครูสอนว่าสมัยพ่อขุนรามนั้น มันมีวลีว่าใครไข้อะไรครับคาคาใช่ไหมครับนั่นมันแสดงถึงสิทธิเสรีภาพของคนไทยทุกคนที่จะมีชีวิตอยู่จะทำมาหากินจะเป็นเจ้าของที่ดินจะทำอะไรอย่างต่างเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นเจ้าของธุรกิจได้แต่ว่าภายใต้ทุนสามานทุนนิยมสามานณวันนี้เนี่ยที่ระบอบทักษิณอยากจะไปดึงมาจากต่างประเทศต้องการที่จะมาฮุบรวบ อำนาจทางธุรกิจทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นให้อยู่ในมือของตระกูลไม่กี่ตระกูลคนไม่กี่คนครับ เพราะฉะนั้นถ้าระบอบทักษิณหรือว่าทุนนิยมสามานกลับมาสู่ประเทศไทยนั้น ชาติของเราก็ต้องพังทลายเพราะว่าทรัพย์สินมรดกทรัพยากรทรัพย์สมบัติของชาตินั้นมันจะตกไปอยู่ในมือของคนไม่กี่คนนะครับ แล้วมันทำลายชาติอย่างไร มันก็มาโยงกับว่าทำลายศาสนาด้วยก็จะเห็นว่าณวันนี้เนี่ย การพูดโกหกพกลมนั้นเป็นอะไรครับนโยบายของรัฐบาลของนักการเมืองนะครับพูดบิดไปบิดมาทำผิดฆ่าคนนะครับโดยขบวนการเสื้อดำเสื้อแดงแล้วก็โยนมาบอกอันนี้เป็นภาระของคุณอภิสิทธิ์เป็นของคุณสุเทพเป็นของทหารหาญของชาติอะไรที่สามารถจะโกหกได้ก็โกหกกันไปหลอกลวงประชาชนไปทุกๆวันนั่นเป็นการ ทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ความเชื่อถือแล้วก็หลักสำคัญสำคัญของศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เคารพนับถืออยู่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาพยายามที่จะทำลายอุดมการณ์แห่งชาติก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็เป็นที่โจ่งแจ้งใช่ไหมครับเขาพูดเคียงไปเคียงมาเอียงไปเอียงมาแต่มันมีนัยยะบ่งบอกที่หมิ่น องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่สถาบันพระมหากษัตริย์และก็กษัตริย์ของประเทศไทยทุกพระองค์นั้นได้ต่อสู้กับพยันตรายจากต่างประเทศต่อสู้กับลัทธิอาณานิคมทำให้คนไทยนั้นสามารถยืนหยัดอย่างสง่างามในโลกนี้ตลอดประวัติศาสตร์ของไทยและตลอดประวัติศาสตร์ของโลกว่าเราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศ ที่ไม่เคยเป็นขี้ข้าฝรั่งมังค่าไม่เคยตกเป็นอะไรฮะประเทศสลาดไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของไทยแล้วก็ตลอด60ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงแนะนำท่านทำให้ดูท่านมีโครงการในพระราชดำริถึง 4,000 โครงการเพื่อจะช่วยแนะนำกับประชาชนว่าจะดำรงชีวิตที่พอเพียงที่มีความสมดุลที่มีความเคารพซึ่งกันและกันและก็รักษาสิ่งแวดล้อมนั้นอย่างไรพระมหากษัตริย์ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลแต่ว่าณวันนี้ มีคนไทยใจร้ายไม่กี่คนคนไทยที่บ้าอำนาจหวงอำนาจนั้นอยากจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนอกเหนือเขากำลังทำลายชาติแล้วก็ทำลายศาสนาไปด้วยเพราะฉะนั้นพยันตรายอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องได้ตระหนักในสิ่งต่างๆเหล่านี้ นอกจากนั้นมันยังมีพยันตรายอะไรอีกครับ พยันตรายอันนั้นก็คือว่าเราได้เรียนกันเมื่อสมัยเราเป็นเด็กๆทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทราบว่าในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นมันมีการแบ่งอำนาจคานอำนาจและก็ถ่วงดุลอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและก็ฝ่ายตุลาการ แต่ว่าระบอบทักษิณคุณทักษิณแล้วก็พวกเพื่อนฝูงเสื้อดงเสื้อแดงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮะแล้วก็อดีตผู้นำของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยที่หลงทางไปนิดนึงแล้วไปช่วยเหลือคุณทักษิณระบอบทักษิณนั้นเขาบอกว่าการแบ่งแยกอำนาจนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นแล้วทุกอย่างต้องมารวบอำนาจอยู่ที่คนคนเดียวคือนายทักษิณอยู่ที่พรรคพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ขบวนการการเมืองอันเดียวก็คือขบวนการเสื้อแดงแล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีเสียงส่วนมาก ส่วนเสียงส่วนน้อยคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างต่างเหล่านี้เขาบอกว่าไม่เอาด้วยไม่นับ ข้าเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้ว ฝ่ายรัฐบาลต้องเชื่อฟังข้าฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมายต้องเชื่อฟังข้านะครับฝ่ายตุลาการก็ต้องเชื่อฟังข้าแล้วสิทธิเสรีภาพของคนไทยมันจะอยู่ที่ไหนครับท่านจะมาชุมนุมที่นี่ไม่ได้ถ้าเผื่อระบอบทักษิณระบอบเผด็จการระบอบรวบอำนาจมันจะกลับมาครองเมืองอีกเนี่ยพวกเราจะไม่ได้มายิ้มแย้มแจ่มใสมาพบปะแล้วก็พูดกันด้วยเสรีภาพและพูดกันอย่างเปิดอกเปิดใจเห็นผิดเห็นถูกเราสามารถที่จะมาเปรียบเทียบหาข้อยุติร่วมกันได้ท่ามกลางความแตกต่างนั่นคือเป็นพยันตรายที่สำคัญคือการรวบอำนาจตอนนี้คำถามก็คือว่าแล้วเมื่อเรามาชุมนุมกันที่นี่เราควรจะทำอะไรต่อไป เมื่อ ได้รับฟังข้อเท็จจริง สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ต้องไปบอกกล่าวครับ และเราก็ต้องรวมพลังกันมาเพื่อจะต่อต้าน ใครก็ตามที่จะมาทำลายอุดมการณ์แห่งชาติของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ใครก็ตามที่ต้องการที่จะมาทำลายล้างระบบการปกครองนะฮะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะเราต้องการ เป็นคนไทยที่มีสิทธิเสรีภาพ นะครับอยากจะทำอะไรเราพึงจะทำเราต้องการอยู่ในสังคมที่ทุกคนเคารพกฎหมายไม่ต้องการให้ใครที่อยู่เหนือกฎหมายเพราะฉะนั้นมันเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคนเมื่อได้ฟังข้อเท็จจริงแล้วต้องออกมาพูดต้องออกมารวมพลังแล้วก็ต่อต้านไอ้มารสังคมลัทธิการผูกขาดซึ่งอำนาจของรัฐลัทธิการผูกขาดซึ่งทุนทั้งหลายเรื่องระบบเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอย่าฟังเฉยๆนะครับณวันนี้เราจะต้องรักษาความเป็นเอกราชของเราเราต้องขจัดภยันตรายภายในที่มันมากับระบอบทักษิณกับขบวนการเสื้อแดงปนักการเมืองที่มันเลวร้ายทั้งหลายที่มันโกหกพกลมมันข่มขู่ประชาชนต่างๆเหล่านี้ใครไม่เห็นด้วยก็ส่งขบวนการเสื้อแดงไป ข่มขู่เราจะปล่อยให้คนเลวๆอันธพาลทางการเมืองโจรการเมืองเหล่านี้เนี่ยอยู่ในสังคมไทยไม่ได้นะครับมันเป็นสิทธิหน้าที่ของพวกเราทุกคนเราอยากจะให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ท่ามกลางสังคมที่มีสิทธิเสรีภาพครับผมก็ขอปูทางไว้แค่นี้และผมก็หวังว่าท่านพี่น้องที่ราชบุรีที่ฟังผ่านทางจอโทรทัศน์นั้นจะได้ข้อมูลได้ข้อเท็จจริงแล้วเมื่อได้ข้อเท็จจริงอันนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพลังเป็นความเข้มแข็งภายในใจของท่านเพื่อท่านจะได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้ ต่อไปนะผมก็ดีเพื่อนๆจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีนั้นจะต่อสู้จนชีวิตจะหาไม่ครับจะไม่ทดถอยไม่ท้อแท้แล้วก็จะไม่อ่อนข้อให้กับระบบสามานต่างๆเหล่านี้ขอกราบขอบพระคุณมากครับ